ตัวนี้เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ
แล้วมีอีกคันหนึ่งนะคะที่มานำเสนอวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวใหม่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะเครื่อง
เท่าไหร่
สองจุดสี่ นะคะตัวนี้
อ๋อสองจุดสี่ ใช่ไหม
ใช่ เครื่องสองจุดสี่
อือหือ
ตัวนี้จะมี สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด แต่ที่เรามานำเสนอนี่เป็น สองจุดสี่ นะคะ
จ้ะ
ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ฮะอะไรนะ
ราคาถูกมากค่ะนะคะ ถูกมากๆเลย
ถูกผ่อนเท่าไหร่พี่
ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนเจ็ดพัน
อ๋อ
กว่าบาท ผ่อนนานๆ ตัวนี้ผ่อนได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ผ่อนกันยาวๆ ผ่อนจนลูกโตเลยก็ได้นะคะ
โอ้โห
ตัวนี้นะเดี๋ยวเราผ่อนยันลูกโตเลย
ผ่อนจน ผ่อนจนพี่แก่
ผ่อนยันจนลูกบวช <laughs> อ่า
อ่านะคะอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าเขาหนึ่งนะคะคันนี้จะได้ตัวใหม่ปีสิบเก้า สองได้ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้น
จ้า
คิดดูสิคะว่ารถพวกนี้เป็นรถกระบะหัวเดี่ยวน้อยมากที่คนจะไปซื้อแบบป้ายแดงเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาซื้อพวกนี้ค่ะรถหัวเดี่ยวมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆคุณหารถมือสองนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ของเรา
สภาพดีๆที่กฤษดามีแน่นอน
ใช่สภาพเดียวกับป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้อยู่นะ
เข้าศูนย์ได้เลยยังมีวารันตีจากศูนย์นะคะ
เออ
ตัวนี้นะ
ค่ะ เพราะไมล์แค่หนึ่งหมื่นโลเท่านั้นนะคะไมล์แค่หนึ่งหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างกันนิดนึงความใหม่ของเขาดูจากยางเลยจ้าเห็นไหมจ๊ะนี่ค่ะดอกยางแทบไม่เคยจะลงพื้นเห็นความใหม่ของเขาหรือยังคะ
ไม่ต้องกลัว ค่ะ
เนี่ยรอยแต้มสีที่ยางเนี่ยแปลว่ายางยังใหม่อยู่รถไม่ค่อยได้ใช้นะคะมีรอยแต้มสีอยู่ของเขานะคะส่วนด้านข้างจะเป็นโลโก้ Hilux แค่นั้นเองนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าท่านใดซื้อไปเหมียวรับรองเลยว่าคุ้มมากเพราะคันนี้มันแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณได้ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลหาไม่ได้ที่ไหนนะจ๊ะคันนี้การันตีไม่ชนไม่คว่ำรถมือเดียวนะคะไม่ชนไม่คว่ำรถมือเดียวขับฟรีสามเดือนนะคะคุณดูจากกล้องได้เลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลหรือตอนนี้พวกรถบรรทุกพี่เดือนแชร์เข้าไปในรถบรรทุกทีนะคะในพวกรถบรรทุกพวกนี้เขาต้องการอยู่แล้วนะคะบางทีเขาเห็นบอกเลยว่าจบแน่นอนโอนจองร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะแชร์แล้วค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
สีสวยงาม
อ่าฮะ นะคะรอย
อืม
อาร์คพวกนี้นะก็คือแบบมาจากศูนย์เลยนะถ้า
ค่ะ
สมมุติรถมีอุบัติเหตุมีโดนหรือ
อืม
ดัดแปลงหรืออะไรมานะรอยพวกนี้จะไม่เหลือนะคะพวกนี้นะปุ่มๆพวกนี้คือจะไม่อยู่แล้วนะคะตัวนี้
ค่ะ ใช่แล้วดู liner สิคะรถคันนี้ไม่เคยติดหลังคาไม่เคยบรรทุกอะไรเลยพี่เดือนโชว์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 อีกแล้วโอ้โหโคตรขี้อวดเลยพี่เดือน
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เราให้ดู โชว์นิดนึงนะโชว์ของดีเรามีของดีเราต้อง
อะ ดูสิคะ liner
อวดนิดนึงนะคะสวยมาก
ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นอะ
ไม่มีรอยเลย
มีรอยตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่าให้เห็นว่ารถไม่ได้บรรทุกแค่นี้ลูกค้าดูจากตากล้อง
ใช่ ดู ดูดูจากดูจากข้างบนนั้นเนี่ยตรงพื้น
ค่ะ
liner จนถึงกระบะดูสูงนะ
ค่ะ อ่ะ
ดูสูงกว่าไอ
ค่ะ
แชมป์นะดูสูงกว่าแชมป์เยอะเลยนะสูงกว่าเลย
อืมสูงกว่าสูงกว่าเยอะค่ะ
นะตัวนี้บอกได้เลยว่าเวลาเราบรรทุกของหรืออะไรไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระเด็นหล่นออกหรืออะไรนะ เพราะตัวนี้กระบะท้ายค่อนข้างจะสูงนะคะ
ใช่ อ่า
ตัวนี้นะ แล้วก็มีแม็กไลเนอร์อย่างดีเลยนะคะ
อือหือ
ตัวนี้อ่า
โอ้โห คุ้มมากนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีนะจ๊ะที่ไหนมีที่นี่
มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
นะคะสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ขับฟรีสามเดือน ขับฟรีสามเดือน
ใช่ท่องไว้นะคะตัวนี้นะค่างวดเจ็ดพัน
นะคะ อ่ะ
กว่าบาทนะคะ
ค่ะนะคะ ได้ปีสิบเก้า ไมล์หนึ่งหมื่นโล
ใช่ปีสองพันสิบเก้า เลยไม่แค่หมื่นกว่าๆหมื่นหน่อยๆเองนะคะตอนนี้เนาะใช้น้อยมากนะใช้ปีหนึ่งก็ตกแค่วิ่งหมื่นโลนี่มันวิ่งไม่ไกลนะ
อืมใช่ โอ้โห โอ้โห พี่เดือน
วิ่งแค่แบบนะ
แทบจะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ใช
เพ่ราะอะไรรู้ไหมพี่เดือน อย่างเมื่อกี้ที่หนูให้ดูไปเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ที่เหมียวให้ดูไปยางอ่ะ
อย่างของบิสโตนนะคะใหม่มากนะคะ
เออที่ให้ดู ใช่ และยางเนี่ยยังมีรอยแต้มสีอยู่เลย
ใช่ใช่นะยังมียางแบบเอ้ยแบบเป็นรอยแบบค่ะนะสวยนะยางยังแบบยังใหม่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ กริป อือหือ
อ่าฮะ
พูดได้คำเดียว
ดอกยางยังอยู่ครบหมดทุกอันทุกเม็ดเลยนะคะตัวนี้
ใหม่กริป
จ้ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูนะคะ
เห็นไหมคะ ภายในนะคะ อ่ะ พี่เดินขึ้นไปนั่งบ้างก็ได้จ้ะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวให้พี่เดือนเขานั่งบ้าง
เดี๋ยวลองนั่งหน่อยนะลองซ้อมขับหน่อยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนอันนี้ไปก่อน
ไม่ต้องเลื่อนค่ะพอดีขาสั้น
อ่ะ เหยียบเข้าไปก่อนแล้วก็ไอ้นี่
พอดีขาสั้นค่ะ
อ่ะ นะคะเป็นยังไงบ้างพี่
นี่เลยนะคะลองแอร์หน่อย
เปิดแอร์นิดนึง
แอร์เย็นเพียงพอค่ะ
อืม อ่ะ
นะคะตัวนี้นี่เบาะสามารถปรับเลื่อนได้เลยนะคะตัวนี้นะเบาะสามารถปรับเลื่อนได้ตามความถนัดของเราเนาะแต่เราเป็นคนที่พอดีเวลาขับรถต้องเอนเบาะเหมือนจะนอนนะคะก็จะปรับให้มันได้เราเอา
ปกติก็ขับสปอร์ตอยู่ก็เลยชินบอก
ใช่ มันเลยชินนะคะตัวนี้นะขับสปอร์ตเทคอยู่นะคะอ่ะนี่เลยนะคะทุกอย่างเดิมๆจากห้างจากศูนย์มาเลยนะคะตัวนี้นะ
ค่ะ
มีแอร์แบ็กด้วยนะคะตัวนี้เนาะแอร์แบ็กเขาใส่ไว้กี่ลูกแอร์แบ็กสามลูกนะคะตัวนี้
อ่า
มีตรงโน้นมีที่
แอร์ก็ไม่เปิด
พวงมาลัยนะคะแอร์เปิดแล้วค่ะนะคะแล้วก็มีตรงหัวเข่าด้วยเนาะเวลาเขากันกระแทกกันอะไรเงี้ยเวลาชนืแรงๆสมมตินะเกิดอุบัติเหตุเอ็กซิเดนต์แรงคือแอร์แบ็กเนี่ย
อืม ค่ะ จ้ะ อ ม อืม
safety เรา
อืม
ข้างบนข้างล่างได้เลยนะเพราะส่วนมากเวลารถอัดก๊อปปี้กันเนี่ยมันจะ
ใช่ โอ้โห
มันจะทำให้ขาเราไอ้นี่ไงนะเขาก็เลยต้องทำเป็น
น่ากลัว
<laughs> สาธิตให้ดูเลยนะสาธิตให้เลย
<laughs> ไม่กล้าซื้อและกลัว
นะคะไม่กล้านะ ไม่เราจะพูดว่ามันมีมันมีแบบ safety ไงแอร์แบ็กตั้งสามลูกเพราะปกติเนี่ยแอร์แบ็กเยอะๆเนี่ยมันจะใช้กับพวกรถเก๋ง
อ่าค่ะ ลูกค้าบอกพูดจะเห็นภาพเลยนะ
ใช่มันจะใช้แบบกับพวกรถเก๋งแต่พอมาเป็นกระบะตอนเดียวเฮ้ยมีตั้งสามนี่มันแบบตื่นเต้นมากปกติจะแทบจะไม่มีเลยนะ
อืม อือหือ
วิทยุก็นะ
สัมผัสทัชสกรีน
เดิมๆสัมผัสเป็นจอสัมผัสใช่ค่ะเปิดได้นะคะอ่ะเสียงมานะคะตัวนี้ไหมทุกอย่างสัมผัสหมดเลยนะขึ้นลงนะคะเสียงได้หมดนะคะตัวนี้นี่ค่ะปุ่มตามนี้เลยนะคะตัวนี้
อ่ะ สัมผัสไปเลย อือหือ เห็นไหมคะเพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ย
ซี ดี หนึ่งแผ่นจ้ะ
กระบะทั่วไปเขาไม่มีหรอกพี่เดือนบลูทูธอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะตัวนี้มีแบบครบทุกอย่างนะคะตัวนี้
ยู เอสบี
ยู เอสบี
อะไรมีหมด
นะคะมีครบหมดนะคะนี่เลยนะคะตัวนี้นะแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนค่ะนี้นะไม่เพลินๆเลยนะคะตัวนี้นะ
อือหือ อื้อหือหนาวเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาเสื้อหนาวมาใส่เลย
ใช่ค่ะ
นี่แค่เปิดแอร์นิดเดียว
นี่ค่ะ นะมีครบหมดเลยนะแอร์เย็น แอร์ฉ่ำมากนะคะนอนได้ไหม
เอาเสื้อหนาวไหมพี่
นอนได้ไหมเดี๋ยวหิมะเอ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งกระเด็นนะผู้จัดการชอบบอกว่าน้ำแข็งกระเด็นนะคะตัวนี้นะมันเย็นมากๆเลยนะคะเบาะก็นั่งสบายนะเบาะเขาแยกนะคนขับกับคนนั่งเนี่ยอ่าส่วนมากถ้าเป็นรถแบบนี้เขาก็จะไปทำเป็นรถส่งของก็จะมีเด็กติดรถเนาะก็นั่งกันไปตัวเล็กหน่อยก็นั่งสองตัวใหญ่ก็นั่งแค่คนเดียวนะคะตัวนี้แยกกันนะคะไม่ต้องมาแย่งกันอุ้ยฉันจะปรับฉันจะเลื่อนลงฉันนั่งไม่ถนัดไม่ต้องของใครของมันของกูของมึงเลยนะคะตรงนี้
ค่ะ จ้ะ โอ้โห
นะคะชัดเจนเลยนะ
ถูกต้อง
แยกแยะออกเลยนะคะตรงนี้นะ
ของจริง
ของจริงเลยนะคะ
<laughs>
อ่ะเป็นเป็นระบบไฟฟ้านะไมอ่ะดูเราอยากจะถอดไปให้ลูกค้าดูที่บ้านอย่างเลยเลขไมเนี่ยมันน้อยมากนะคะ
อ่ะ อ่ะ ค่ะอ่ะเห็นไหมหมื่นเอง
หมื่นแปด
หมื่นแปดพันเท่านั้นนะคะ
หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบห้านะคะ
กระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้าด้วยนะคะนี่ค่ะกระจกไฟฟ้าอ่ะนี่เลยนะคะเป็นเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะกดอ่ะล็อกแล้วนะคะพอดีประตูมันไม่ปิดเลยไม่ล็อกนะคะอ่ะตรงนี้แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าเลยนะคะตรงนี้อ่ะชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าไปดูห้องเครื่องดูความฮารุฮาราของห้องเครื่องมั่งนะคะตรงนี้
อ่ะมาค่ะเชิญเดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหน้าอ่าคันหน้ากันนิดนึงอันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิต
จ้ามาค่ะ มาดูด้านหน้ากัน นะ มาดูความสดความใหม่นะคะตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูเดี๋ยวคุณเดือนดาราจะเป็นผู้สาธิตให้ดูนะคะสำหรับการดูรถชนหรือไม่ชนทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะอ่ะ
ค่ะนะไม่
โชว์
อ่าเนี่ยค่ะ
ความเป็นเซลล์สิบแปดปีให้หน่อย
ถ้ารถ ถ้ารถไม่ชนก็จะสภาพนี้เลยนะคะตอนนี้
อ่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าวิธีรถดูกันยังไง
ค่ะ อ่า ไม่ใช่อ่ะ
นะคะ <laughs> อ่ะ <laughs> มีคนแซวนะอ่ะนะคะดูสิคะตรงนี้นะเป็นรอยพวกรอยอาร์ตทุกอย่างยังมีหมดดูรถสภาพใหม่กิ๊ก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ สภาพเดิมมาก
นี่ จะเป็นสีเม็ดแต้มตรงนี้อยู่เห็นไหมอันเนี้ย
แต้มไว้เม็ดสี
ถ้ารถมีชนมีคว่ำอ่ะนะพูดก่อนไม่คุยแล้ว
แต้ม มันจะขยับ เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
พูดด้วย
อ่ะเล่นกันไป
อ่าว่าไปค่ะ
อ่ะด้านนี้เห็นไหมพี่เดือนน็อตไม่ขยับเลยใช่ไหม
ค่ะน็อตนะคะ ใช่ค่ะก็คือสีนี้ที่เขาแต้มไว้เห็นไหมเขาจะแต้มมุมนี้กับฝั่งนู้นถ้าสมมติมีการขยับหรือถอดออกมันใส่กลับมัน
อ่ะ ค่ะใช่ เออ มันจะไม่มีใช่ไหมพี่ไม่เหมือนเด
ไม่มีไม่เหิมือนเดิมอยู่แล้วและอีกอย่างหัวน็อตมันจะเป็นรอยถลอกและสีมันก็จะหลุดไปนะตรงนี้คือยังไม่เคยเปิดยังไม่เคยถอดเลยนะคะ
มอืม ใช่ คืออันนี้จะเป็นการสาธิตเบื้องต้นที่ลูกค้าดูไม่เป็นนะบางทีคนดูรถเป็นอยู่เขาอาจจะเฮ้ยอะไรเนี่ยมาพูดอะไรอย่างนี้อันนี้แค่โชว์สาธิตในลักษณะที่ดูเบื้องต้น
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
นะเนี่ยค่ะตรงนี้ตรงเครื่องเขาจะมีรอยแต้มของเขาอยู่
อ่าฮะ นี่ค่ะมีเครื่องหมดเลย
อ่าเห็นไหม
ค่ะ ดูทุกเม็ดเลยนะคะ
นะคะมีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่เราจะอยากให้คุณลูกค้าเห็นได้ชัดเจนว่ารถคันนี้มันไม่ชนไม่คว่ำ
อือฮึ จ้ะ
แล้วที่อีกอย่างหนึ่งไมล์แค่หนึ่งหมื่นโลไมล์แท้นะ
ถูกต้องค่ะ
คุณมีอะไรคุณเช็คศูนย์ได้เลยเพราะฉะนั้นคันนี้ confirm โอนเงินเข้ามาได้เลยเดี๋ยวรถไปจอดหน้าบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ
นะคะราคานี้หาไม่ได้แล้ว
การันตี ศูนย์ยังอยู่นะ
อือหือ
แสนโลนะคะ
ค่ะ
สามปีแสนโลประมาณนั้นเลยนะคะตรงนี้นะ
จ้ะใช่นะคะยังอยู่นะโอนเข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นโอนเงินมาเลยพอดูเสร็จโอนมาเลยปล่อยฟึบอ่าเห็นไหม
สวยมาก นะ อันนี้ปล่อยกัน นะคะแน่นปึ๊กเลย
ฟึบเข้า ฟิตปังแน่นเลยนะ
ฟิตปังเลยนะคะตัวนี้นะแน่นปึ๊ก
อ่ะ <laughs>
ค่ะ
พี่เดือนนี่
นะคะ ค่ะ
ชอบส่ออยู่เรื่อยเลย
นะคะสำหรับใครนะที่มองหารถกระบะใช้งานอยู่นะเอาเป็นแบบแคปนะแชมป์ปีเก่าหน่อยได้เครื่อง
อ่ะ ค่ะ จ้ะ
สองจุดเจ็ด ด้วยได้แก๊สด้วยนะคะตัวนี้ประหยัดก็เป็น
อือหือ
Vigo Champ คันนี้นะคะปี สองพันสิบสาม นะคะราคาแค่สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท
จ้า
นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้าสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
บาทเท่านั้นตัวท็อปสุด
เท่านั้นเอง ใช่ค่ะ
เครื่อง สองจุดสี่
ใช่ค่ะใครสนใจรถยนต์สองคันนี้ไม้หมื่นโลนะคะสำหรับคันนี้หมื่นกว่าโล
นะคะไม่ ไม่หมื่นโล อยากโชว์อยากโชว์ ขอบอกหน่อย
นะคะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์รถกระบะสองคันนี้นะคะโทรหาพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวนะคะของพี่เดือนเบอร์โทรนะคะศูนย์
ค่ะ
แปด สาม สอง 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 ศูนย์สามของพี่มะเหมี่ยวค่ะศูนย์
มะเหมี่ยวเบอร์อะไรจ๊ะ
แปดอะไรนะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม แล้วก็
แปดแปดแปด
แปด แปด แปด
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง แปด หนึ่งค่ะนะคะ
จ้า นะคะมีอะไรโทรหามะเหมี่ยวนะคะ ไม่ต้องโทรหาพี่เดือน
จ้า ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะยินดีนะคะให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำ
อ่านะ นะคะเรา เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านไม่ว่าคุณนะคะ
ค่ะ
จะเคยติดแบ็คลิสต์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยไปจัดที่ไหนแล้วไม่ผ่าน
อ่าฮะ
หรือว่าคุณยัง ค้าขาย หรือว่า เอ๊ะ เราไม่แน่ใจว่ามันจะจัดได้ไหมแค่คุณโทรเข้ามาไม่เสียหาย
อือฮึ ค่ะปรึกษาก่อนอืมใช่ค่ะ
ยิงมาก็ได้เดี๋ยวเราจะโทรกลับนะคะ เรามาคุยกันได้ ปรึกษากันได้ แค่เพียงโทรเข้ามา
จ้ะ
แค่นั้น
จะจัดได้ไหมเอกสารยังไงใช่เอกสารอะไรใช้ยังไงอาชีพนี้ต้องยังไงโทรมาปรึกษาจะชัดเจนกว่านะคะตรงนี้นะ
เราไม่เน้นที่จะขายอย่างเดียวเนาะ ค่ะ ค่ะ ใช่ นะคะปรึกษาพี่เดือนแล้วโอนจองมาพี่
ใช่ค่ะปรึกษาได้เลยนะคะติดแบ็คลิสต์ก็โทรหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะทุกคนนะคะลูกค้านะคะตรงนี้นะมะเหมี่ยวยินดีให้คำปรึกษานะจัดได้
ค่ะ ค่ะ อือหือ อ่ะแล้วถ้าไม่ติดอ่ะ
ถ้าไม่ติดก็โทรหาพี่เดือนได้ค่ะ
ไปดีกว่า
นะคะตรงนี้ตรงนี้นะคะยินดีนะคะลูกค้าไม่ว่าจะติดเครดิตหรือไม่ติดนะเราสองคนยินดีบริการนะ
อ่ะ ค่ะ ใช่
ยินดีให้คำปรึกษานะสำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยว
ค่ะ ขอจบไลฟ์สด
ค่ะขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ
นะครับสามสอง